ครับ สวัสดีครับ ถัดมานะครับก็เป็นมุมมองของเทคนิควันนี้นะครับ ก็เริ่มจาก Set Index กันก่อนนะครับ Set Index วันนี้นะครับ เมื่อวานนี้พยายามจะทดสอบ High เดิมนะครับ แถวบริเวณ 1,440 จุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันนี้มีการเบรกขึ้นไปนะครับ เรามองว่า ยังไม่น่ายืนได้นะครับ มีโอกาสจะเกิดรอบ false break นะครับ เพราะว่า สังเกตดูนะครับ คือตรงนี้เป็นแนวต้าน High เดิมนะครับ แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งนะครับ แถวประมาณโซนนี้นะฮะ 1,448 จุดเนี่ยเป็น gap นะครับ แล้วก็ตอนนี้ RSI เริ่มมารอ bearish divergence แล้วนะครับ ถ้าเกิดเบรกไปเนี่ยเราคิดว่ายังไม่น่ายืนได้นะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลสนับสนุนหนึ่งเนี่ยที่มองว่ายังไม่น่ายืนได้ ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูทางด้าน sentiment indicator ของ Set Index นะครับ ก็พบว่า ต่างชาตินะครับ ด้านบนนะครับกับตรงกลางเนี่ยนะครับของสถาบันเนี่ยเป็น neutral ทั้งคู่นะครับ รอบก่อนหน้าที่ขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ในโซน bullish zone นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเริ่มกลับมาโซนกลางๆแล้วทำให้มองว่าการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยยังมีโอกาสเกิดรอบ false break และ pull back ลงมาได้ก่อนนะครับผม แล้วก็ เหตุผลที่ 3 ที่มุมมองว่ายังยืนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามาดูทางด้าน Breadth Indicator กันบ้างนะครับ เรามาดู Breadth Indicator ภาพระยะสั้นเนี่ยคือจำนวนหุ้นที่ทำ New High ในรอบ 4 สัปดาห์นะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ย ตอนนี้เซ็ตจ่อ High เดิมถูกไหมครับ แต่ว่าดูเส้นสีฟ้านะครับจำนวนหุ้นที่ทำ New High ในรอบ 4 สัปดาห์เนี่ย ไม่ได้ทำ High ตามนะครับผม ดังนั้นมองว่าการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ Breadth Indicator ไม่ได้สนับสนุนด้วยทำให้มองว่า น่าจะเป็นลักษณะของการ False Breakout ขึ้นไปมากกว่านะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดนักลงทุนคนไหนเนี่ยมีหุ้นอยู่นะครับอาจจะ ถ้าหุ้นถึงแนวต้านเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง แนะนำว่าเป็นลด position ลงบ้างนะครับแล้วก็พยายามหาหุ้นที่ย่อลงมาแนวรับหรือ break out จากโซนด้านล่างขึ้นมาเทรดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่ได้เปรียบมากกว่านะครับผมในช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดู Set 50 Index Future กันบ้างนะครับก็ ภาพคล้ายๆกับเซตเลยนะครับพยายามขึ้นไปทดสอบ High แล้วถ้าเกิดเราไปดูภาพราย 30 นาทีเนี่ยนะครับก็จะพบว่า เริ่มเข้าใกล้กรอบบนแล้วดังนั้นตอนนี้ใน Paper Technical ของเราเนี่ยเราให้ ดักเปิด short นะครับถ้าเกิด rebound ไปแถวกรอบบนนะครับ910นะครับโซนนั้นนะครับถ้าเกิด ขึ้นไปถึงโซน910แล้วเกิดส่งสัญญาณกลับตัวหรือ rejection เนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างได้เปรียบในการเปิด short ที่ระดับ910นะครับผม ถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปแตะราคาทองคำกับค่าเงินนิดนึงแล้วกันนะครับก็ราคาทองคำเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยพักตัวลงมานิดนึงนะครับก็เนื่องจากว่าราคาเนี่ยนะครับติดกรอบบนของ Uptrend Channel นะครับแต่ว่ามองว่าถ้าเกิดวันนี้ย่อลงมานะครับเข้าใกล้กับ แนวที่ Break out สามเหลี่ยม Ascending Triangle ขึ้นไปแถวบริเวณโซน 2,530 จุดถึง 2,540 จุดโซนนั้นเนี่ยดักเปิดลองขึ้นไปก็จะได้เปรียบนะครับผม เดี๋ยวไปดูค่าเงินบาทกันมานิดนึงแล้วกันนะครับค่าเงินบาทเนี่ยก็ 2 วันที่แล้วเนี่ยมีการ false break ลงไปนะครับ low เดิม แต่ว่าวันเมื่อวานนี้เนี่ยมีรอบดึงกลับมาแล้วทำให้มองว่า มีโอกาสเกิดรอบ false break down แล้วมีรอบ rebound นั้นถ้าเกิดตอนนี้มองว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มจะกลับมาเป็นอ่อนค่าระยะสั้นนะครับก็สนับสนุนภาพกับ Set Index เหมือนกันว่าน่าจะยังยืนแนวประมาณ 1,440 กว่าจุดไม่อยู่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปแตะค่าเงินยูโรนิดหนึ่งแล้วกันนะครับค่าเงินยูโรตอนนี้เนี่ยก็ทดสอบ high เดิมแถวโซนนี้นะครับ 1.115 นะครับถ้ายืนไม่อยู่ก็เป็นจังหวะในการดักเปิด short ลงมานะครับผมส่วนค่าเงินเยนเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ rebound กลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือเป็นการ false break อีกแล้วนะครับ false break down ดึงกลับเลยเนี่ยมองว่า ระยะสั้นเนี่ยค่าเงินเยนเนื่องจากแข็งค่ามาค่อนข้างเยอะมากในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาน่าจะมีรอบ rebound ให้เห็นได้บ้างนะครับผม ถัดมานะครับเรามาดูหุ้นแนะนำประจำวันนี้กันบ้างนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม เป็นเริ่มจากเซ็ต100ก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกเลยก็คือ ADVANC นะครับผม ADVANC เนี่ย ก็ราคาเนี่ยนะครับลงมาแตะเส้น 20 วันพอดีนะครับถ้าสังเกตดูนะครับจะเป็นการย่อลงมาบน Up Trend Line ด้วยนะครับ Up Trend Line ของ ADVANC เนี่ยยืนอยู่ตลอดเลยนะครับแถวโซนนี้นะครับ 253 เมื่อวานแตะปุ๊บเกิด Hammer ดังนั้นมองว่าสั้นๆเนี่ยมีโอกาส rebound ขึ้นไปก่อนนะครับผมแถว 264 บาทนะครับแล้วก็ประมาณ 271 บาทนะครับผมแนวรับก็ 257 นะครับแล้วก็วาง Stop Loss เนี่ยนะครับ ไว้ต่ำกว่า Up Trend Line แล้วก็เส้น 20 วันแถวประมาณ 252 บาทนะครับผม ตัวที่ 2 นะครับเป็นของ MEGA นะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการ Break out ขึ้นมาจากโซนด้านล่างนะครับคือ MEGA เนี่ยนะครับก็กลับมายืนเหนือ เส้น 200 วันได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างราคาตอนนี้เนี่ยยังรักษา structure ของการสร้าง higher high higher low ได้อยู่นะครับดังนั้นมองว่า MEGA เนี่ยสั้นๆน่าจะมีการ sideway up ในกรอบ uptrend channel นี้นะครับโดยมีแนวต้านโซนบนอยู่ที่ 41.5 ถึงโซน 43 บาทนะครับผมแนวรับอยู่ 40 บาทแล้วก็วาง stop loss นะครับไว้กรอบล่างต่ำกว่า uptrend channel ที่ 38.75 นะครับผม หุ้นแนะนำตัวที่ 3 ในเซ็ต100วันนี้นะครับก็คือตัวของ AWC นะครับ AWC เนี่ยเมื่อวานนี้เราเห็นว่ามีการ break out สามเหลี่ยมขึ้นมานะครับเป็นการ break out จากด้านล่างเหมือนกันนะครับลักษณะของ break out เนี่ยเป็นการ break out ascending triangle นะครับแล้วก็ ขึ้นมาทดสอบเส้น 200 วันได้นะครับแถวประมาณโซน 3.82 นะครับถ้าเกิดยืนได้เนี่ยจะยิ่ง confirm สัญญาณบวกในภาพระยะกลางมากขึ้นนะครับกรณียืนได้นะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ประมาณ 4 บาทนะครับถึงประมาณโซน 4.1 เลยนะครับผมแล้วก็แนวรับอยู่ประมาณ 3.74 นะครับแล้วก็วาง stop loss เนี่ยไว้ต่ำกว่ากรอบล่างของสามเหลี่ยมนะครับผมที่ 3.56 นะครับ แล้วก็เรามาดูหุ้นแนะนำนะครับ นอกเซ็ต100กันต่อนะครับ ตัวแรกเลยคือตัวของ HTC นะครับ HTC ที่เขาเบรก สามเหลี่ยม descending ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันได้รอบหนึ่งทำให้มองว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มกลับมาเป็น Sideway up ในภาพระยะกลางได้นะครับผมแนวรับก็ ถ้าย่อลงมาแถวเส้น 200 บริเวณ 16.4 16.3 อีกรอบเนี่ยก็จะเป็นแนวในการสะสมนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยนะครับก็จะมีขึ้นไปถึงประมาณโซน 17 นะครับ แล้วก็ประมาณ 17.5 แล้วก็วาง stop loss นะครับไว้ที่ 16.1 นะครับของ HTC นะครับ ตัวถัดไปนะครับคือตัวของ SFLEX นะครับ SFLEX เนี่ยมีการ break downtrend มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ รอบที่แล้วที่มีการ break downtrend เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเบรกปุ๊บนะครับขึ้นค่อนข้างดีเลยจาก 3.26 ไปถึง 4 บาทนะครับ แล้วก็ รอบล่าสุดเนี่ยก็มีการเบรกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อประมาณวันจันทร์นะครับเบรกมายืนเหนือเส้น 200 ดังนั้นมองว่ามีโอกาสที่จะเกิด รอบการ rebound ได้เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับด้านล่างเนี่ย MACD ให้สัญญาณบวกอีกครั้งหนึ่งทำให้มองว่า SFLEX เนี่ยยังมอง Sideway up นะครับแนวต้านแรกเนี่ยอาจจะรุ่นแถวโซน 3.60 เลย แล้วก็ลดโซนถัดไปอยู่ 3.70 นะครับ แนวรับเนี่ยประมาณ 3.42 บวกลบ แล้วก็วาง stop loss นะครับไว้ต่ำกว่าเส้น 200 วันที่ 3.34 นะครับ แล้วก็ ตัวที่ 3 คือตัวของ TACC นะครับ TACC เนี่ยเป็นลักษณะของการ pull back trade นะครับ pull back trade เนี่ยก็ ตอนนี้ย่อลงมานะครับ กรอบล่างของ up trend channel นะครับปึ๊บ ตรงนี้เลยนะครับผมดังนั้นมองว่าถ้าเกิดไม่หลุดโซนนี้นะครับประมาณแถว 4.84 เนี่ยจะทำให้โครงสร้างราคาเป็นการยก high ยก low อยู่มีโอกาสที่จะเป็นการพัก ลงมากรอบล่างเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แนวต้านอยู่ 5.15 ถึง 5.3 นะครับ แนวรับอยู่ 4.92 นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ประมาณ 4.86 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเรามาดู คำถามกันต่อนะครับ คำถามแรกคือตัวของ PSL นะครับผม PSL ก็ยังมอง Sideway up นะครับ คือที่จริงมีการ break downtrend มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวันจันทร์นะครับ ราคาพยายามกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น 200 ยังไม่ผ่านเมื่อวานย่อลงมา ดังนั้นมองว่า ตราบใด ที่ราคายังไม่หลุด low นี้นะครับ 8.1 นะครับ ยังมองว่าเป็นการทุกครั้งที่เป็นการย่อเนี่ยจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับผมแนวต้านอยู่ประมาณโซน 8.8 ถึงประมาณ 9 บาทนะครับ แนวรับก็ 8.15 แล้วก็ 8.10 นะครับผมถัดมาคือตัว NER นะครับ NER เนี่ยมองว่าSideway up นะครับ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้น 200 วันได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าย่อลงมาแถวโซน 5 บาท 15 สตางค์หรือ 5 บาท 10 สตางค์โซนนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับนะครับผมแล้วก็แนวต้านเนี่ยจะเป็นโซน 5.45 ถึงประมาณ 5.60 นะครับ 3 BBIF รับเท่าไหร่เหรอครับ แล้วก็มองว่า ปึ๊บเดี๋ยวผมถอยไปดูให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า break downtrend นะครับกับ shoot up ขึ้นมายืนเหนือเส้น 200 วันนะครับ แล้วก็ เนื่องจากแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ขึ้นมาแรงแล้วก็ห่างจากเส้น 20 วันมากอาจจะมีการแกว่งออกข้างนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดย่อลงมาแถวแนวรับตรงนี้นะครับ 6.1 กับ 6 บาทโซนนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นโซนแนวรับของ 3 BBIF นะครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณ 6.5 นะครับถึง 6.7 นะครับผม ถัดมาคือตัว BSRC นะครับ BSRC เนี่ยก็ยังมองเป็นการแกว่งตัว Sideway up ในกรอบ Uptrend Channel อยู่นะครับ คือสังเกตดูว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ราคามีการ พักลงไปกรอบล่างเนี่ยนะครับ เกิด ปึ๊บเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ พักไปปุ๊บนะครับ เกิดเป็น Hammer เลยนะครับ คือแตะกรอบล่าง Uptrend เนี่ย Hammer แล้ว Shoot up เลยนั้นระยะสั้นยังมอง Sideway up อยู่นะครับ แนวต้านอยู่ 7.6 นะครับ แล้วก็กรอบบนอยู่ประมาณ 7.8 นะครับ แนวรับอยู่ประมาณ 7.35 แล้วก็ 7.20 นะครับ MST เหรอครับ ทุน 12 ผมมองว่าถ้าเกิดจะรอรับเนี่ยอาจจะรอย่อมาแถวเส้น Up Trend Line นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นUp Trend Channel ของตัว MST นะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับ ปึ๊บ แถวๆนี้ครับ ก็รอประมาณแถวๆสัก ถ้าจะถัวเฉลี่ยเพิ่มนะครับ รอสัก 9.4 แล้วกัน จะเป็นค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะครับผม ตอนนี้แนวโน้มก็ยังเป็นการ Sideway อยู่นะครับ ต้องรอยืนเหนือเส้น 200 วันนะครับ ที่ 9.9 ให้ได้ถึงจะกลับมาเป็นแนวโน้ม Sideway up นะครับ ถัดมาคือตัวของ BCPG นะครับ BCPG ก็ตอนนี้เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้น 200 ได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ระยะสั้นอาจจะ แกว่งตัวสร้างฐานบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าย่อลงมาตรงนี้นะครับ แนวรับที่เป็น High เดิมเนี่ยแถวประมาณโซน 6.8 6.9 แล้วเนี่ยจะเป็นแนวรับนะครับ เพื่อรับเพื่อขึ้นต่อนะครับผม ต่อไปแนวโน้ม SCGP นะครับ คุณตีนะครับ ผมก็ ตัวนี้ยังมองเป็นSideway to Sideway up อยู่นะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยนะครับเริ่มมีการยก Low สูงขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ shoot up ขึ้นมาเส้น 20 วันเริ่มมี slope เป็นบวกแล้ว ดังนั้นมองว่า น่าจะเป็นการแกว่งตัวในกรอบ Uptrend Channel นี้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปแตะกรอบบนนะครับ ก็ยังยืนไม่ได้พักตัวลงมา สังเกตดูเริ่มเข้าใกล้ ตอนนี้การพักตัวเริ่มเข้าใกล้กรอบล่างแถว 26.5 แล้วนะ ดังนั้นมองว่า ถ้าไม่หลุดกรอบล่าง 26.5 เนี่ยน่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวต้านก็ High เดิมเลย 29 แล้วก็มีโอกาสทำ High ใหม่ที่ขึ้นไปที่ 30 บาทนะครับผม ถัดมาคือตัวของ BA นะครับ BA เนี่ยก็ ขออนุญาตดูเป็น RSI นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าขึ้นค่อนข้างแรง ก็มองว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับ ยังเป็น Sideway up อยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ขึ้นมาแรงอาจจะมีย่อสลับบ้างนะครับ โดยถ้าเกิด มีอยู่เนี่ยแนะนำถือ Run Trend และ Trailing Stop Loss ไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีและจะรอเข้ารับเนี่ยอาจจะรอย่อมาแถวโซนตรงนี้แล้วกันนะครับ 2.3 แล้วก็ 21.6 นะครับ จะเป็นโซนที่เคย break out ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดย่อมาหลุดตรงนั้นเนี่ย น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับผม ถัดมาคือตัวของ JMart นะครับ JMart เนี่ยก็มอง Sideway up อยู่แล้วก็เกิด Golden Cross แล้วนะครับ JMart เนี่ยเส้น 20 วันตัดเส้น 200 วันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ยืนเหนือแนวเบรกตรงนี้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดสั้นๆเนี่ย ถ้าเกิดมีการ Shake up มานะครับแล้วย่อลง 15 บาทบวกลบเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ เพราะว่า JMart ถ้าถอยกลับไปดูเนี่ย เป็นการเกิด Golden Cross ครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2022 เลย คือในรอบ 2 ปีนะครับไม่เห็น JMart เกิด Golden Cross ดังนั้นมองว่า JMart จะเป็นยังแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะกลางอยู่นะครับผม แล้วก็แนวต้านอยู่ประมาณโซน 17.7 นะครับ แล้วก็ 18.6 นะครับ ถัดมาคือ KCE นะครับ KCE เนี่ยตอนนี้ก็ คือเขาแกว่งตัวใกล้กรอบล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น pattern Megaphone นะครับ KCE เนี่ยแกว่งตัวใกล้กรอบล่างของ Megaphone มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เมื่อวานนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณบวก คือเริ่มเห็นเป็นแท่งเทียนลักษณะbullish engulfing กลับมายืนเหนือเส้น 20 วันได้ ดังนั้นมองว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นต่อนะครับ แนวต้านอยู่ 40 ถึงประมาณโซน 41.5 นะครับ แนวรับตอนนี้อยู่ประมาณ 38.25 แล้วก็ 38 บาทนะครับผม ถัดมาคือ HANA นะครับ HANA ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้เกิดเป็นราคาในแกว่งตัวตรง up trend line มาหลายวันนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เราเริ่มเห็นมีสัญญาณบวกมากขึ้น คือเกิดแท่งเทียน bullish เนี่ยกลับไปยืนเหนือเส้น 20 วัน ดังนั้นมองว่าสั้นๆ มีโอกาส rebound ขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านอยู่ประมาณ 41.5 ถึงประมาณโซน 43 บาทนะครับผม ถัดมาคือตัวของ OR นะครับ OR ตอนนี้เนี่ยก็ มอง Sideway up นะครับ เพราะว่ามีการ break downtrend มาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดย่อลงมานะครับ ราคาโซนแนวรับเนี่ยจะเป็นตรง gap นะครับแถวประมาณ 16.3 16.4 นะครับ ถ้าย่อมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวต้านก็ลุ้น high เดิมก่อน 17.3 แล้วถ้าผ่านได้เนี่ยก็ลุ้นเส้น 200 วันที่ 17.7 นะครับ ถัดมาคือตัวของ SHR นะครับผม SHR เนี่ยก็ ถ้าดูย้อนไกลๆไปเลยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวดูภาพรายสัปดาห์นะครับ SHR ตอนนี้เนี่ยทดสอบ downtrend line ในภาพรายสัปดาห์พอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ downtrend line ในภาพรายสัปดาห์ของ SHR อยู่ที่ประมาณโซน 2.36 นะครับ ตอนนี้ยืนเหนือเส้น 200 ได้แล้ว step ถัดไปถ้าเกิดเบรก 2.36 ได้เนี่ย เป็นการ break downtrend ในรายสัปดาห์เลย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มกลับมาเป็นขาขึ้นในภาพระยะกลาง ถ้าเบรกได้นะครับ แนวต้านถัดไปอยู่แถวประมาณ 2.5 ถึงประมาณโซน 2.6 นะครับผม CGH ติด 0.95 เหรอครับ ถัวได้ไหมเหรอครับก็ ที่จริงผมมองว่าตอนนี้มันแกว่งตัว sideway สร้างฐานในกรอบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น สามเหลี่ยม symmetrical triangle ในภาพรายสัปดาห์มองว่า ถ้าเกิดอยากถัวเนี่ยแนะนำว่ารอ confirm ให้เบรกและยืนเหนือ 0.8 ให้ได้ก่อนละกันจะเป็นการเบรก กรอบบนสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดเบรกได้ก็อาจจะกลับไปเป็นแนวโน้ม sideway up ต่อนะครับ แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นการแกว่ง sideway ในกรอบนี้ไปก่อนดังนั้นก็อาจจะอย่าเพิ่งถัวละกันนะครับผม ถัดมาคือ BJC นะครับผม BJC เนี่ยนะฮะก็ ยังมอง sideway up นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแกว่งตัวสร้างฐานรอเส้น 20 วันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นว่า เส้น 20 วันเนี่ยเริ่ม ไต่ระดับขึ้นมาแล้ว เริ่มไต่ระดับขึ้นมาเข้าใกล้แท่งเทียนแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าใกล้เส้น 200 วันดังนั้นมองว่าการแกว่งตัวสร้างฐานตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่หลุดโซน 23.6 นะครับน่าจะเป็นการสร้างฐานเพื่อขึ้นต่อนะครับผมแนวต้านแรกก็ ขึ้นไปปิด gap เลยนะครับที่ 25 บาทแล้วถ้าผ่านได้เนี่ยลุ้น 26 บาทเลยนะครับแนวรับก็ 23.6 23.4 โซนนั้นนะครับผม แล้วก็ถัดมาคือบ้านปูนะครับบ้านปูเนี่ยที่จริง เมื่อวานเนี่ย shoot up ไปขึ้นไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ break high เดิมตรงนี้ขึ้นไปด้วยนะครับผม แล้วก็สังเกตดูเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเปิด gap มาแล้วพอ ช่วงบ่ายๆเนี่ยมีแรงขายลงมานะครับแต่ว่ามีแรงดึงกลับนะครับพอขายลงมาตรงแนว gap เนี่ยมีแรงดึงกลับเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเกิดสัญญาณ Golden Cross อีกรอบหนึ่งดังนั้นบ้านปูเนี่ย แนวรับตอนนี้จะเป็นโซนประมาณ 6.3 6.4 นะครับถ้าไม่หลุดมีโอกาสเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับลุ้นแนวต้านแถวประมาณ 7 บาทแล้วก็ประมาณ 7.2 ได้เลยสำหรับบ้านปูนะครับ ต่อมาคือตัวปตท.สผ.นะครับปตท.สผ.เนี่ยที่จริง อยากให้รอ confirm ภาพรายสัปดาห์หนึ่งแล้วกันนะครับคือตอนนี้ คือวันพุธนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะ confirm จริงต้องรอปิดวันศุกร์คือว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าปตท.สผ.เนี่ยเขา ภาพรายสัปดาห์เขาแกว่งตัวลักษณะ descending triangle นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวลงแล้วเหมือนจะหลุดกรอบล่างของ descending ลงมานะครับถ้าเกิดวันศุกร์กลับไปยืนเหนือ 137.5 ไม่ได้จะเป็นการ confirm การ break down descending triangle ในภาพรายสัปดาห์มองว่ามีโอกาสที่จะเปิด downside ไปแถว 133 ถึง 130 ได้เลยดังนั้นมองว่าตรงนี้อย่าเพิ่งซื้อถัวเฉลี่ยนะครับรอ wait and see ก่อนนะครับผมถัดมาคือตัวของอาเซียนนะครับ อาเซียนที่จริงตอนนี้ย่อมาเริ่มเข้าใกล้โซนแนวรับแล้วนะครับแถวประมาณนี้นะครับ แนวรับของอาเซียนอยู่แถวประมาณโซน 8.3 นะครับคือใกล้ๆเส้น 200 วันด้วยนะครับถ้าเกิดย่อไม่หลุดตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวต้านก็ลุ้นกลับไป 8.9 กับประมาณ 9.2 นะครับผม ต่อมาคือตัว Major เหรอครับ แกว่งโซนนี้หลายวันแล้ว Major ก็ยังมอง Sideway up นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพรายสัปดาห์แล้วกัน จะได้ดูว่าแนวโน้มระยะกลางเป็นยังไง แนวโน้มระยะกลางของ Major เนี่ยมีการ break downtrend ขึ้นมาแล้วนะครับผม ดังนั้นระยะกลางเปลี่ยนเป็น Sideway up แล้วนะครับ ระยะสั้นเนี่ยก็เราเริ่มเห็นว่าเกิด Golden Cross แล้วนะครับ เห็นไหมครับเส้น 20 วันตัดเส้น 200 วันขึ้นมานะครับ ดังนั้นมองว่าแกว่งตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดย่อลงมาแถวเส้น 20 วันเนี่ยแถวประมาณ 14.5.6 จะเป็นแนวรับ ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับผม ถัดมาคือตัวของไทยออยล์นะครับ ไทยออยล์ตอนนี้ย่อลงมานะครับ ตรงแนว gap พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลบเส้นออกให้แป๊บนึงนะครับ แนว gap ของไทยออยล์แถวประมาณโซน 50.5 นะครับ ก็รอดูนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดย่อลงมาแถว 50.5 แล้วเกิดแท่งเทียนกลับตัวเนี่ย แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดรอบ rebound จากตรงนั้นขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านอยู่ประมาณโซน 52 ถึงประมาณ 53 บาทนะครับผม STGT เหรอครับ รับได้ไหมใช่ไหมฮะ ก็ผมมองว่า รอย่อนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดดูภาพรายสัปดาห์เนี่ย ถ้าสัปดาห์นี้ปิดเบรกเหนือ 12 บาทได้เป็นการ confirm break high ในรอบรายสัปดาห์ มีโอกาสจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็น sideway up ในภาพระยะกลางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาปิดประมาณ 12.8 ดังนั้นถ้าเกิดจะรับแล้วให้ได้เปรียบเนี่ย รอย่อแล้วรับแถว 12 บาท หรือ 11.8 บวกลบนะครับ จะได้เปรียบมากกว่านะครับ ถัดมาคือตัวของ SCAP นะครับ SCAP ตอนนี้ก็ติดแนวต้าน downtrend ในรายสัปดาห์นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็ทดสอบมา 1 2 3 รอบยังไม่ผ่านดังนั้นสั้นๆอาจจะมีการพักตัวแกว่งลงไปสร้างฐานบ้างนะครับผมแนวรับอยู่ประมาณโซน 2.1 ถึง 1.94 โซนนั้นนะครับผมก็รอดูตรงนั้นดีกว่านะครับแล้วค่อยรับนะครับ ตอนนี้ 2.22 นะครับอย่าเพิ่งรีบรับไปรอดูแถวโซนที่แนวรับที่ผมบอกแล้วกันนะครับ จะโอเคมากกว่านะครับ ถัดมาคือตัว XO นะฮะ XO ตอนนี้ก็รอลุ้นรอบ rebound นะครับ เพราะว่าพักลงมาตรง Up Trend Line พอดีเลยนะครับ ก็ถ้าไม่หลุดแถวระดับ 23.3 เนี่ยมีโอกาสเกิดรอบ rebound นะครับ แนวต้านอยู่ 25 ถึง 26 บาทนะครับ แนวรับก็ 23.6 23.4 โซนนั้นนะครับเดี๋ยวขออีก 2 คำถามแล้วกันนะครับ เนื่องจากเวลาจะหมดแล้วเป็น PTGC นะครับ PTGC ก็ยังมอง Sideway up คือมีการ break downtrend ขึ้นมาเปิด gap ด้วยดังนั้นมองว่ายัง Sideway up นะครับ ถ้าเกิดย่อมาแถวโซนประมาณ 26.5 27 ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับนะครับ ถ้าไม่หลุดเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวต้านอยู่ 29 ถึงโซน 31 บาทเลยนะครับ ต่อมาคือตัว CPA X3 นะครับ CPA Extra ก็ ยังมองเป็นภาพ Sideway up เช่นเดียวกันนะครับ คือยืนเหนือเส้น 200 วันแล้ว แล้วก็ดูภาพรายสัปดาห์เนี่ยมีการ break downtrend รายสัปดาห์ขึ้นมาแล้วด้วย ดังนั้นมองว่า ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดแนวประมาณสัก 30.75 นะครับ จะเป็นแนวของการ break downtrend ในภาพรายสัปดาห์ มองว่าถ้าไม่หลุดตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับผมแนวต้านด้านบนก็ลุ้นประมาณแถว 33.5 ถึง 34.5 นะครับผมประมาณนี้นะครับ วันนี้มุมมองทางเทคนิคหมดเวลาแล้วพบกับการวิเคราะห์ทางพื้นฐานต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ